ย้อนกลับไปดูเรื่องความพยายามในการรักษาทรัพยากรทางทะเลกันหน่อยนะคะ มีปฏิบัติการของนักประดาน้ำเขาร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะดำน้ำลงไปเก็บกู้ขยะในทะเลแต่ทีนี้ภาพที่เขาไปเจอปรากฏว่าพอดำน้ำลงไปแล้ว
อืม
ไปเจอเครื่องมือประมง
โอ
ติ้ดค้างแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับแนวปะการังด้วยค่ะ นายบรรณรักษ์เสริมทองผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 4 สุราษฎร์ธานี พร้อมนักประดาน้ำพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทางทะเลขั้นสูงกว่า 20 คน ออกปฏิบัติการใต้น้ำค่ะ เขาลงไปสำรวจแล้วก็ศึกษาทรัพยากรทางทะเล รวมไปถึงการซ่อมแซมทุ่นจอดเรือ จัดเก็บขยะนะคะ ทั้งขวดน้ำถุงพลาสติกเก็บกู้สิ่งที่เป็นอุปสรรคใต้น้ำอย่างอวนจับปลาที่อาจจะลอยมาเกี่ยวติดกับแนวปะการังจนเสียหาย ตามแหล่งท่องเที่ยวบริเวณเกาะต่างๆ ในพื้นที่รับผิดชอบ 41 เกาะนะคะ อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรค่ะ โดยเฉพาะเกาะหลักง่าม เกาะมาตรา เกาะกุลา เกาะพร้าว เกาะลังกาจิว เกาะทองหลาง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของทั้งชาวไทยและต่างชาตินะคะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นายบรรณรักษ์บอกว่าก็เพื่อเป็นการรณรงค์ให้เห็นถึงผลกระทบของขยะทะเล ขยะใต้ท้องทะเล ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่มันลอยมากับกระแสน้ำมาจากพื้นที่อื่นเลยค่ะ ทีนี้พอลอยมาแล้วมาติดอยู่กับกองหินบ้างแนวปะการังตามแหล่งท่องเที่ยวของเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเขาเจอหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือประมงนะคะ อวน ลอบ หมึก ขวดน้ำถุงพลาสติกค่ะ โดยเฉพาะอวนจับปลาชนิดต่างๆลอบหมึกลอยติดมา อยู่ที่บริเวณแนวปะการัง พอสำรวจไปสร้างความเสียหายให้กับแนวปะการังบางส่วนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องวางแผนกันต่อไป แล้วก็เป็นโครงการที่อาจจะทำให้เห็นถึง แนวทางในการดูแลทรัพยากรกันต่อไปด้วยนะคะ
ครับแล้วทีนี้ฮะคุณผู้ชมครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยยังแสดงให้เห็นว่ายังมีการทิ้งขยะลงในทะเลครับ แม้ว่าปัจจุบันจะไม่มากเหมือนเมื่อก่อนครับแต่ก็ยังถือว่ายังมีทิ้งกันอยู่ จึงอยากจะเรียกร้องให้ทุกฝ่ายครับทั้งชาวประมงชาวบ้านและก็นักท่องเที่ยวเนี่ย ช่วยกันอนุรักษ์ปกป้องท้องทะเลไทย เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็อาหารของประเทศอย่างยั่งยืนต่อไปด้วยนะฮะ